สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมชุดราง K2 นะครับ จะมี 2 แบบนะครับ ก่อนอื่นฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้นะครับ ติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ 2 ช่องทางนี้นะครับ ชุดราง K2 ก็จะเป็นปีกอลูมิเนียมขนาด 50 เซนนะครับ ความยาวนะครับ ตัวนี้ความยาวรางอยู่ที่1.30 เมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุด 1,500 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ความยาว1.30 เมตรนะครับ ตัวนี้ จะเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นไกกล่อง Easy Lock นะครับสแตนเลสนะครับ ปีกค้างคาวอลูมิเนียม 50 เซนมีรูนะครับนี่ครับ เจาะรูไว้ให้นะครับ ใครจะไปสั่งซื้อ roller ก็ สั่งซื้อมาใส่ได้นะครับ หรือว่าสั่งซื้อที่ร้านก็มีนะครับ สั่งใส่เพิ่มได้นะครับ ตัวล็อกท่อจะเป็น PVC นะครับ ตัวชุด 1,500 นะครับ ไม่ได้ตัดปลายนะครับ ไม่ได้เลียวปลายนะครับ แล้วก็ รางนะครับ ก็จะมีรอยขูดขีดมาจากโรงงานบ้างนะครับ ต้องเอาไปเก็บเองนะครับ ชุด 1,500 บาทนะครับ ก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์นะครับ ลูกดอก1ลูก ยาง1ชุดแบบนี้นะครับ แถมไปให้นะครับ ในชุด 1,500 บาทนะครับ แล้วก็จะมีชุด 1,800 บาทนะครับ ชุด 1,800 บาทก็จะเป็นชุดที่ ขัดเก็บรายละเอียดให้นะครับ ขัดเก็บรายละเอียดนะครับ ปีกค้างคาวอลูมิเนียม 50 เซนนะครับ ตัดเรียวปลายนะครับ ลดน้ำหนักนะครับ ที่ล็อกท่อก็จะเป็นสแตนเลสแบบนี้นะครับ 1,800 บาทนะครับ ความแตกต่างก็คือเราขัดให้นะครับ ขัดให้ทั้งลำสวยงามนะครับ พร้อมใช้นะครับ แล้วก็ตัดเรียวปลายลดน้ำหนักให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นที่ล็อกท่อสแตนเลสให้นะครับ 1,800 บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ จะมีเมตร40ด้วยนะครับ เมตร40ก็เพิ่ม100 บาทนะครับ ชุด 1,500 ก็จะเป็น 1,600 นะครับ ชุด 1,800 ก็จะเป็น 1,900 นะครับ ถ้าจะเอาความยาว 140 นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการทดสอบความแม่นยำของรางนะครับ ชุดราง K2 นะครับ ราง K2 ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าเต็มก่อนนะครับ นี่ครับ หน้าเต็มของรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันกับราง K1 นะครับ จะมีรูนะครับ ให้เชือกวิ่งอยู่ข้างล่างนะครับ ลูกดอกวิ่งล่องข้างบนนะครับ มีความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้จะแข็งแรงทนทานนะครับ หนามากนะครับ ไปดูคลิปทดสอบความแม่นยำของชุดรางกันครับ ครับวันนี้จะพามาทดสอบชุดราง K2 นะครับ มาดูหน้าตัดรางกันก่อนนะครับ มันจะมีความหนานะครับ ชุดราง K2 ความหนา 19 มิลนะครับ แล้วก็สูง 28 มิลนะครับ แล้วก็หนานะครับแทบจะเป็นรางตันเลยนะครับ แล้วก็ร่องรองรับลูกดอกได้ 5 มิลนะครับ แล้วก็จะขุดรูไว้ให้เชือกสาย PE วิ่งอยู่ในรูนี้นะครับ สาย PE มันจะฝังอยู่ในรูนี้นะครับ ฝังเข้ามาในรางนะครับนี่ครับอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาเรายิงออกไปนะครับ เชือกมันจะคลายตัวไปข้างหน้านะครับทำให้ไม่เกิดอันตรายต่อผู้ยิงนะครับ ไม่ขึ้นมาพันกับยางแน่นอนนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ จะใส่ยางกี่เส้นก็ได้นะครับ ลูกค้าซื้อไปก็อัดยางได้หลายเส้นเลยนะครับ ยิงปลาไกลๆนะครับ ได้นะครับนี่ครับ ปีกนะครับ ก็จะมีรูรองรับ5เส้นนะครับ ตัวนี้ปีกรองรับ5เส้นนะครับ จะใส่ทั้ง5เส้นเลยก็ได้ครับ นะครับ เราจะมาทดสอบความแม่นยำนะครับของรางนะครับ เรื่องพันท้ายก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ จะไปใส่กับกำคอหรือว่าใส่กับ มือสอดก็ได้นะครับ มันไม่เกี่ยวกับพันท้ายนะครับ ขึ้นอยู่กับชุดรางนะครับ ความแม่นยำนะครับ โอเคครับไปทดสอบกันครับ เป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ เดี๋ยวผมจะเล็งใส่ตรงกลางๆตูดกระป๋องเลยนะครับ นี่ครับยิงใส่ตรงตูดกระป๋องนะครับ ระยะเอาสักประมาณ 10 เมตรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ประมาณนะครับ ประมาณ 14 9นะครับ ก็ประมาณ10 เมตร 10 เมตรกว่าๆนะครับ มาดูการทดสอบกันครับ มาดูนะครับว่าจะโดนกลางตูดหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ดูความแม่นยำของชุดรางนะครับ เข้ากลางตูดเลยนะครับนี่ครับ ร้อยเข้าไปกลางตูดเลยนะครับ นี่ครับ แม่นมากนะครับ ชุดรางตัวนี้นะครับ ชุดรางตัวนี้มันออกแบบมา สำหรับใส่ลูกดอก5มิลนะครับ ลูกดอกที่แถมไปให้มันก็เป็นลูกดอก5มิลนะครับ มันจะฟิตพอดีกับรางนะครับ ฟิตแต่ว่าไม่ฝืดนะครับ มันจะขยับได้นิดนึงนะครับ แต่ว่ายังมีความลื่นนะครับ เวลาเราสไลด์ลูกดอกเล่นนะครับ มันก็ยังจะลื่นอยู่นะครับ ส่วนจะไปใส่4มิลยิงก็ได้นะครับ แต่ความแม่นยำก็จะอาจจะไม่เท่า5มิลนะครับ เพราะว่าร่องมันออกแบบมาสำหรับลูก5มิลนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นชุดราง K2 นะครับ ฝากกันไว้ด้วยครับ